เช็คด่วนค่ะกับอาการที่แยกการติดเชื้อไวรัสที่กำลังระบาดอยู่ณขณะนี้จะมีอาการอะไรบ้างมาเช็คอาการกันค่ะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะเป็นช่วงหน้าฝนค่ะประกอบกับไวรัสกำลังระบาดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโอไมครอนไข้หวัดใหญ่หรือว่า RSV ค่ะดังนั้นเรามาแยกอาการกันค่ะ1นะคะนั่นก็คือโอไมครอนค่ะซึ่งตอนนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยก็มีอาการโดยที่ไม่มีไข้เลยนะคะเป็นแค่เจ็บคอแต่พอไปตรวจ ATK ก็ขึ้น2ขีดค่ะดังนั้นนะคะถ้าเกิดใครค่ะมีอาการอย่างเช่นอ่อนเพลียไม่มีแรงอาจจะไข้ต่ำๆแต่ว่าเจ็บคอนำมาก่อนนะคะให้รีบตรวจ ATK ด่วนค่ะ2ค่ะ RSV ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสทางเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะคะที่ตอนนี้ค่ะระบาดหนักค่ะในเด็กโดยเฉพาะเด็กเล็กค่ะอายุต่ำกว่า 5 ปีนะคะโดยที่อาการค่ะก็จะมีไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกเหมือนกับไข้หวัดธรรมดาเลยค่ะแต่บางรายนะคะเด็กบางรายค่ะที่โดยเฉพาะเด็กที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะก็จะมีอาการปอดบวมนะคะหรือว่าอาการลงปอดอย่างรุนแรงได้ค่ะ และไวรัสตัวที่3นะคะที่กำลังระบาดอยู่ณขณะนี้ค่ะนั่นก็คือไข้หวัดใหญ่นั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้นะคะไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็เป็นกันเยอะมากค่ะตั้งแต่วันที่1มกราคมจนถึง30กันยายนนะคะติดเชื้อไปแล้วกว่า 200,000 รายนะคะโดยมีทั้งทุกช่วงอายุเลยค่ะแต่ว่าที่เป็นมากเนี่ยก็อยู่ในช่วง 10-14 ปีนะคะโดยเฉพาะในโรงเรียนค่ะที่มีการเรียนการสอนนะคะพอคนนึงเป็นในห้องหลังจากนั้นหลายๆคนก็จะเป็นนะคะดังนั้นค่ะถ้าเกิดว่าใครเป็นไข้ในช่วงนี้ค่ะอันดับ1นะคะนั่นก็คือว่าลองพักผ่อนก่อนหรือว่าอาจจะขอนะคะคุณครูหยุดเรียนก่อนนะคะแล้วก็สังเกตอาการถ้า 2-3 วันแล้วไม่ดีขึ้นควรจะรีบไปตรวจนะคะ ส่วนวิธีการป้องกันง่ายๆนะคะ1ค่ะนั่นก็คือว่าเราอาจจะต้องรับการฉีดวัคซีนประจำปีนะคะอย่างเช่นไข้หวัดใหญ่ประจำปีนะคะหรือว่าการฉีดวัคซีนพวกกันโอมิครอนเป็นต้นค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเราอาจจะหาสถานบริการนะคะที่มีการให้การฉีดวัคซีนฟรีเป็นต้นค่ะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะช่วงนี้ไวรัสระบาดซึ่งไวรัสส่วนใหญ่ค่ะก็จะติดต่อทางเดินหายใจดังนั้นถ้าเกิดใครไปสถานที่นะคะสาธารณะหรือว่าชุมชนแออัดก็อย่าลืมสวมแมสไว้ด้วยนะคะและสุดท้ายค่ะอย่าลืมนะคะกินร้อนช้อนกลางล้างมือค่ะโดยเฉพาะถ้าเกิดใครนะคะไปสัมผัสพื้นผิวในที่ชุมชนหรือว่าที่สาธารณะก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่มีคำถามเพิ่มเติมสามารถทิ้งคำถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะแล้วหมอจะมาทยอยตอบคำถามให้ในคลิปถัดๆไปอย่าลืมคอยติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ